คนอื่นเขาซ่อนว่าผอมจีน่าเนี่ยซ่อนว่าผอมกว่า
ตอนที่ไม่โผล่มาสักที อย่าบูลลี่นะญี่ปุ่น
<laughs> ไม่ได้บูลลี่ไม่ได้บูลลี่ครับผม
ค่ะ
<laughs> มาต่อกันนะครับสำหรับเรื่องราวที่น่ายินดีของลิซ่าและลิสามโนบาลนะครับล่าสุดคุณแม่น้องลิซ่านะครับเป็นตัวแทนไปรับเป็นโล่เชิดชูเกียรติจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ค่ะ
นี่นะครับข่าวอัปเดตล่าสุดที่เพิ่งมีการรายงานในวันนี้ครับก็คือนางจิตทิพย์รอยส์ไวเลอร์คุณแม่ของน้องลิซ่าได้รับหน้าที่เป็นตัวแทนลูกสาวในการรับโล่เชิดชูเกียรติจากทางศึกษาธิการจังหวัดบุรีรัมย์ครับที่ทำคุณประโยชน์ด้านการสนับสนุนการศึกษาและเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กและเยาวชนบุรีรัมย์ หลังจากที่ได้มาจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้สอนเต้นให้กับทางโรงเรียนโนนสุวรรณพิทยาคม ซึ่งดร.สัมมนาการบุญเรืองครับศึกษาธิการจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมคณะได้ทำพิธีมอบโล่ประกาศเกียรติคุณเชิดชูเกียรติให้ณห้องประชุมสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดบุรีรัมย์ ทางโรงเรียนโนนสุวรรณพิทยาคมครับจังหวัดบุรีรัมย์ได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิเกาหลีเพื่อการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมระหว่างประเทศร่วมกับค่าย YG Entertainment ต้นสังกัดของน้องลิซ่าที่เกาหลีนะครับในการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ K-POP ห้อง Creative Room แล้วก็ห้องมัลติมีเดีย นอกจากนี้ครับก็ยังจัดหาครูสอนเต้น K-POP มาสอนให้กับนักเรียนด้วย ซึ่งเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับได้มีการทำพิธีเปิดโครงการนี้โดยได้นายอีอึกฮอนเอกอัครราชทูตเกาหลีใต้ประจำประเทศไทยมาเป็นประธานในพิธีด้วยครับ
เป็นเกียรติมากนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่มอบโล่
เป็นโล่เชิดชูเกียรติครับ
เป็นโล่
ในเรื่องของการส่งเสริม
เชิดชูเกียรติในการส่งเสริม
โอ้โหต้องบอกว่าดีใจแทนน้องลิซ่ามากๆกับครอบครัวด้วยนะฮะซึ่งน้องลิซ่าเนี่ยก็มีการส่งข้อความมาบอกคนไทยด้วยนะฮะว่าสัญญาเลยว่าลิซ่าเนี่ยจะไม่ลืมบ้านเกิดของตัวเองนะฮะเห็นจากที่ผ่านมานะครับคือกลับมาเมืองไทยเมื่อไหร่ก็ต้องทำอะไรให้กับที่บ้านเกิดนะฮะ
ค่ะ ใช่แล้ว แล้วเขาบอกว่าอย่างไอเดียเพลงลลิสาเนี่ยที่ว่ามีการใส่ชุดไทยแล้วก็มีปราสาทหินพนมรุ้งซึ่งว่าเป็นสัญลักษณ์ของทางจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยน้องลิซ่าเป็นคนคิดเองด้วยนะคะอ่ยากที่จะมีวัฒนธรรมไทยเนี่ยแทรกเข้าไปในเพลงให้คนทั้งโลกเนี่ยได้เห็นนะคะซึ่งก็ได้เห็นกันหมดจีน่าก็เชื่อว่าอย่างนั้นแล้วตอนนี้น้องลิซ่าก็อยู่ที่สหรัฐด้วยอยู่กับ
ใช ครับ ถูก
DJ Snake นะคะไปโปรโมทเพลงใหม่โอ้โหสุดยอดมากๆเลย
ครับ จริงต้องบอกว่าไปไกลมากๆเลยนะฉะนั้นเด็กไทยคนไหนมีความฝันทำตามความฝันให้ได้นะฮะดูพี่ลิซ่าเป็นตัวอย่าง
ค่ะ ใช่แล้ว ถูกต้องนะคะ